สวัสดีครับเพื่อน thanwa ไปก่อนนะบ๊ายบายไปช่วย
อ้าวยังไม่ไปเลยว่าจะมาสอนอะไรเพื่อนๆเล่นนะ
มันเล่นจะแบบมันต้อง เอาเดี๋ยวจะทำให้ดูครับมันมีรูด้วย
นี่เขาเรียกอะไรอะลูก
ลูก latolato
ไหนเป็นยังไงโชว์ขึ้นหน่อยสิ โอ้ว่าไปดูมาจากไหนอะเนี่ย มันกับลูกองุ่นเลยสองลูกเลย อ่ะลองทำหน่อยหน่อยสิ
ลูกองุ่นเคียวงูสองลูก
ไหนลองทำดูหน่อยสิเล่นยังไงทำงี้เหรออ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ นิ่งๆนิ่งๆก่อนนิ่งๆให้มันนิ่งๆก่อน นิ่งแล้วโอเคตีค่อยๆตีเบาๆก่อน เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ เออเราให้ตีกัน เออนั่นแหละเออนั่นแหละเอาใหม่อ่ะ เต้นด้วย เต้นเออเด้งด้วยเด้งหน้าด้วย ล้มพัดตึง นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน ไหนลองดูดิว่าทำยังไง เราจะทำได้กี่อันไหมเนี่ย เป็นของเล่นจากมาเลเซียเหรอครับ มันชื่ออะไรนะลูก
ลูก latolato
ฮะลาเต้
ลูก latolato
นึกว่าลาเต้กาแฟแล้วเรา ดูนะดูนะครับ ต้องค่อยๆอย่างนี้ก่อน นี่ปะ
จากนั้นก็ออกแรงเหรอ จากนั้นก็ออกแรงเหรอ
ครับ ใช่ อ่ะลองมาลองทำอีกรอบดิครับยืนทำ จะเป็นไหมนะอ่ะฝึกหนึ่งสองสาม โอ้ได้ไหมนะ เขาเรียกว่าอะไรนะลูก
ลูก latolato
โอเคแล้ววาทำเป็นไหมครับมันเล่นอย่างนี้เหรอลูก โอ้ มาไปเห็นเพื่อนๆเล่นที่โรงเรียนเหรอครับ ทำไมถึงเล่นเป็นทำไมรู้จักอะครับดูมาจากไหนอะลูก
ไอแพด
ดูมาจาก iPad เหรอใน YouTube เหรอ โอ้เด้งแล้วเอ้ยตีแล้วเอ้ยโอเค
ว่าดูคลิปสั้นมาว่าเห็นพี่เขา
อ๋อตีตีเออตีตี ตี โอเคบ๊ายบาย